ถ่าย Product อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนำยิง ad โฆษณาออกไปบางทีต้องจ้างทีงบมาแล้ว50,000 60,000จนเห็นว่า AI เนี่ยสามารถทำ gen วิดีโอออกมาได้ด้วยอะ
ตอนนั้นนะ AI อ่ะเราสร้างปุ๊บมันก็จะเป็นแบบวิดีโอ แต่ว่าคุณก็ต้องไปใส่ lip sync เสียง คุณก็ต้องไปใส่ sound เองใช่ไหมครับเราสามารถที่จะ
อืม
prompt หนึ่ง prompt เอารูปใส่หนึ่งรูป มันมาครบเลยเอฟเฟกก็มาเสียงก็มาแสงสีมาหมด
อื ม
หน้าตาคนครบเป๊ะเลยนะครับ ต้นทุนเริ่มต้น0บาทเป็นสิ่งที่เรียกว่า Sora 2 นะครับ ตัวแอปที่วันนี้ใช้กันครับ เป็นของ ChatGPT จากอเมริกาเลยนะ วิธีการคือเราก็อารมณ์เหมือนเราคุยเหมือนคุยไลน์กับเพื่อนๆเลยนะครับ
เป็น packaging ใหม่ค่ะพี่ก้อง <chuckles>
โอ้ ของจริง
ของจริงค่ะ
ของจริงของจริงเลยนะครับอยากได้วิดีโอรีวิว สินค้า เราเรียกว่าสมมติ Bone Boost เราก็กดบวกแล้วก็เลือกรูป ปัจจุบันเนี่ย Sora เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่ทำวิดีโอได้ยาวนานมากกว่า 10 วินาทีครับ จากนั้นเราก็วาง prompt ครับ ไปต้มมาม่า
อืม
2 นาทีเสร็จเลย
โล อันนี้เสียตังค์ปะเนี่ย
0 บาทครับ
พี่ก้องคิดเหมือนจูนเลยว่าเสียตังค์ไหม
ไปแอบใช้เขาอีกไม่สมัครรายเดือนอีกด้วย สุดยอด
ง่าย
คือเพิ่งลอง Bone Boost ครั้งแรกนะคะ มันเป็นน้ำสต๊อกกระดูกหมูแบบเจลลี่เลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับได้
อยู่ได้ 1เดือนเลยนะคะ30 คลิป <chuckles>
วันละคลิปได้1 เดือนเปลี่ยนมาใช้ถุงขยะหูผูกฮีโร่ผูกง่ายหอมด้วย วันนี้พาคนสวยมาเจอกับอาจารย์งวคนเก่งขอต้อนรับเข้าสู่ AI Angel ทูตสื่อ
สวัสดีครับ ครับ
AI ของเรานะจ๊ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
เป็นยังไงบ้างหลังจากบนบอสได้มาออกรายการก้องสตอรี่ของเราแล้ว
ะ ดีมากๆพี่ก้องมีลูกค้าทั่วประเทศไทย
อ๋อ
นะคะเป็นลูกค้าผู้ใหญ่เนี่ยมาอุดหนุนเยอะมากๆ
พอออกรายการผมแล้วมีลูกค้าผู้ใหญ่แปลว่าอะไรวะ
แสดงว่ากลุ่มเป้าหมายเรา
ชัดเจน
ชัดเจน เขาเรียกว่า longevity ครับ
เป็นคนดูแลสุขภาพ
ค่ะ
เป็นสาย health เป็นสาย health สุขภาพ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
วันนี้เพื่อธุรกิจเติบโตขึ้น
ค่ะ
ก็ต้องพาน้องจูนมาพบกับอาจารย์พี่งวงของเรา
ค่ะ
วันนั้นเห็นพี่ก้องลองชิมดูไอเราเห็นนะตอนแรกเราก็เห็นแล้วเหมือนเจลลี่ครับแต่เราคิดว่าเอ๊ะมันกินจริงๆได้ไหมเอ๊ะหรือว่ามันต้องแบบไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวได้มีโอกาสนะครับมาลองทานกับคุณ
ครับ กินจริงได้กินจริงได้งั้นบอกพี่งวงและเพื่อนๆเราอีกหน่อยได้ไหมว่าโบนบอสเจียมจนเนี่ยมันคืออะไร
มันจริงๆแล้วมันก็คือกระดูกหมูนะคะเป็นน้ำซุปกระดูกหมูและผักอะค่ะค่อยๆเคี่ยวทั้งหมด48ชั่วโมงเพื่อสกัดคอลลาเจนแล้วก็วิตามินกรดอะมิโนต่างๆออกมาค่ะบอกได้เลยว่าใน1กระปุกอะคอลลาเจนแบบเข้มข้นมากจริงๆ5,800มิลลิกรัมเยอะมากๆเลยนะคะพี่งวง
ผมมาติดคำหนึ่งครับคำว่าน้ำซุปจักรพรรดิพี่ก้อง
ค่ะ
ผมเห็นปุ๊บโอ้โหอยากจะเป็นจักรพรรดิเลยนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะรู้สึกว่าถ้าจักรพรรดิเนี่ยก็ต้องกินของที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงนี้ก็เรากำลังคุมน้ำหนักเนี่ยก็เลยเห็นบอกของคุณจูนเนี่ยมันไม่มีไขมันเอาตักไขมันออกก็รู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะคุมหิวได้จริงนะครับมีเวลามาถ่ายเองเจนอีกหลายๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
EP เลยครับ
วันนี้ธุรกิจเติบโตขยายแบบนี้
ค่ะ
มีคำถามมีปัญหาอะไรบ้างที่อยากจะใช้ AI และคำแนะนำจากพี่งวงครับ
จริงๆมีเยอะมากๆเลยเพราะว่าเห็นว่า AI เนี่ยเข้ามามีบทบาทเยอะมากๆเลยคืออย่างโดยปกติแล้วนะคะเวลาเราถ่าย Product อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนำยิง ad โฆษณาออกไปอย่างเงี้ยค่ะบางทีต้องจ้างทีมงบมาแล้ว50,000 60,000มาแล้วแต่ทีนี้เนี่ยจนเห็นว่า AI เนี่ยสามารถทำ gen วิดีโอออกมาได้ด้วยอะพี่งวงอันนี้คือจริงใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ไงนี่ไงเป็นเหมือนแบบว่าดาบทิ่มเข้าตัวเองเหมือนกับว่าอันหนึงก็อยากให้พี่งวงช่วย
นี่ไง
AI เราก็พร้อมสนับสนุนให้ใช้ AI อีกอันหนึงอ้าวไม่มีใครจ้างเราทำ
ค่ะ
production แล้วอะใช้
อ๋อ
AI หมดแล้วอะ
เออใช่ใช่ ใช่ครับจริงๆก็ต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันนะครับคุณจูนพี่ก้อง AI มันโตเร็วมากครับมันน่าจะผ่านประมาณสัก2เดือนมั้ง
2 เดือนเปลี่ยนเวอร์ชันเหรอ
2เดือนปัจจุบัน ตอนนั้นนะ AI อ่ะเราสร้างปุ๊บมันก็จะเป็นแบบวิดีโอแต่ว่าคุณก็ต้องไปใส่ lip sync เสียงคุณก็ต้องไปใส่ sound เองใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันครับพี่ก้องคุณจูนเราสามารถที่จะ
อืม
prompt หนึ่ง prompt เอารูปใส่หนึ่งรูปมันมาครบเลยเอฟเฟกต์ก็มาเสียงก็มาแสงสีมาหมดหน้าตาคนครบเป๊ะเลยนะครับต้นทุนเริ่มต้น0
อื ม
บาท
โอ้โฮ
โอ้คือจบที่เดียว2 เดือนที่แล้วยังต้องพร้อมที่นี่ไปทำในอีกที่หนึ่งไปใส่เสียงที่นี่อันนี้จบที่เดียว
จบ ทำในนั้น จบที่เดียวครับแต่ว่า
ใครรับจบวันนี้
เดี๋ยววันนี้รับจบให้นะครับก็ตัวแอปที่วันนี้ใช้กันครับต้องบอกว่าที่ on air กันเนี่ยที่ประเทศไทยเนี่ยอาจจะเป็นตัวเริ่มต้นเพราะว่าเป็นของ ChatGPT จากอเมริกาเลยนะครับวันนั้นเนี่ยใครที่ดู EP เนี่ยก็บอกเลยว่าจะได้ข้อมูลที่อัปเดตที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวที่ว่าทำของพี่จูนให้นะครับ
นั่นหมายความว่า คำถามจากเจ้าของแบรนด์เจ้าของแบรนด์อยากได้โฆษณาอยากได้คลิปอยากได้วิดีโอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในแบบที่ต้นทุน0 บาท
0 บาทจริงๆแล้วก็ถ้ารวมแล้วก็อาจจะแบบใส่ CapCut หรือคัดชนนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเทียบกับ 50,000 บาทนะครับบอกเลยว่าโอ้โหอันนี้มันสุดยอดมาก
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีไหมครับก็แอปที่เราจะใช้กันวันนี้นะครับก็คือแอปที่ของ ChatGPT ครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่า Sora 2 นะเดี๋ยวเราจะเข้ามาที่ Sora นะครับต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ Sora จะเข้าได้ที่ USA นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามี trick นะครับใครที่ติดตาม AI Angel ใน Open Chat เนี่ยเดี๋ยวเราจะมี trick ในการเข้าไปใช้งานกันนะ
ถ้าใครอยากทราบว่าเทคนิคเจ๋งๆเทคนิคการเข้าของอเมริกาหรือแบบว่าใหม่ล่าสุดก็เข้าไปที่ Open Chat ของเรานะครับเป็น community สำหรับคนที่อยากเติบโตด้วย
อืม
AI โดยอาจารย์ที่งวงนะครับ
ใช่ครับผมโอเคดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ 2 อันครับก็คือเจ้าตัว Sora เนี่ยครับจะเป็นตัวที่ทำวิดีโอและทำภาพได้สวยมากๆครับดังนั้นวันนี้พี่วงก็เลยจัดเตรียม AI Custom GPT ที่เป็นเหมือนตากล้องทำบทให้เราพร้อมเลยนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำกันแบบนี้ครับอันดับแรกครับก่อนที่เราจะไปทำตัววิดีโอกันนะฮะเราก็มาที่ ChatGPT ก่อนนะครับพี่ว่ามีตัวนี้มาให้ครับซึ่งเดี๋ยวใครอยู่ใน community นี้จะได้ใช้ฟรีเลยนะครับผม ตัวนี้ครับเราเรียกว่าเป็นตัวเป็นทีมงานพี่วงเองครับชื่อน้องวีครับเขาจะเป็นคนเป็น production สร้างวิดีโอได้ครับวิธีการคือเราก็อารมณ์เหมือนเราคุยเหมือนคุยไลน์กับเพื่อนๆเลยนะครับพี่วงก็จะเอาตัวBone Boost ตัวนี้ครับที่พี่วงได้มาจากใน IG นะครับ
นี่เอามาจากไหนอ่ะ
ค่ะ
เอามาจากใน IG ครับ IG ของคุณจูน
อ๋อ
เป็นแพ็กเกจจิ้งใหม่ค่ะพี่ก้อง
โอ้ของจริง
<chuckles> ของจริงค่ะ
ของจริงของจริงเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็เดี๋ยวเราจะพิมพ์ตามนี้ครับเดี๋ยวทุกคนพิมพ์ prompt ตามนี้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยว prompt เนี่ยจะมีอยู่ใน description นะครับผมนะครับอยากได้วิดีโอรีวิวสินค้า เราเรียกว่าสมมติ Bone Boost ขอเป็นรีวิวผู้หญิงไทย สวยๆนะเรา AI Angel เราต้องสวยหน้าตาดีนะครับสวยหน้าตาดี คุณจูนครับปกติแล้วตัวเองชอบวิดีโอแบบแนวตั้งหรือแนวนอนครับ
แนวตั้งค่ะ
แนวตั้งใช่ไหมครับ โอเค
ค่ะ
ขอวิดีโอแบบแนวตั้ง โอ้โห นี่เราสั่งได้เลยนะครับ
อืม
ขอเป็นแบบ UGC นะครับเดี๋ยวถ้าใครไม่แน่ใจ เดี๋ยวพิมพ์ตามได้ใน description นะครับ ที่ลูกค้าทานแล้วชอบบทพูดนะครับ บทพูด15วินาที บอกว่าพูดช้าๆ no subtitle เพราะ AI ปัจจุบันเนี่ยบางทีถ้าเป็นภาษาไทยครับ มันจะชอบแบบมี subtitle มาให้ แต่ว่าเนื่องจากภาษาไทยเนี่ยอักษรมันอาจจะลอยนิดนึงอะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเอา subtitle ออกไปก่อนนะครับ
อ๋อค่ะ
แค่นี้เลยครับ แล้วเราก็อ๋อ Bone Boost นะครับ ตัวเนื้อสินค้าเป็นแบบเราเรียกว่าเจลลี่ไหมครับ
ค่ะเจลลี่ค่ะ
เจลลี่นะครับ
เราจำเป็นจะต้องเขียนสคริปต์ให้ในนั้นไหมคะ
สามารถจะเขียนสคริปต์ก็ได้ หรือสมมติถ้าเริ่มต้นเราบอกว่าอยากจะลองดูก่อนให้มันลอง gen ดูแบบสมมติเรา non script ก็ให้มัน get idea ก่อนได้ครับ เพียงแต่เราแค่ระบุว่าสินค้าเราเป็นลักษณะแบบไหนแค่นั้นเองครับ
อ๋อ อืม
ซึ่งเห็นไหมครับนี่เขาได้ prompt มาแล้วนะครับ prompt
จัดให้ได้อีก
จัดมาแล้วตึ๊ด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 นะครับ ซึ่งเห็นไหมครับ เห็น short plan ไหม
อืม
selfie intro มีสกู๊ปหรือ jelly bone broth เห็นไหมครับ มีเนี่ยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสคริปต์ที่เขา gen มาให้ครับ คือเพิ่งลอง Bone Boost ครั้งแรกอ่ะมันเป็นน้ำสต๊อกกระดูกหมูเจลลี่เลยค่ะกลิ่นหอมมาก โอ้โห เห็นไหม
ตรงมากค่ะ
วิธีการ
นี่สำหรับผมแบบในฐานะแบบลูกค้าเนี่ย production house agency นะเห็นว่ามึงบีบอะไรของมึงเนี่ย <laughs> ทำไมมันห้วนขนาดนี้
ผูกไงอะยากจังแม่
หมดห่วงเรื่องขยะ เปลี่ยนมาใช้ถุงขยะหูผูกฮีโร่ ผูกง่าย ไม่เลอะมือ
หอมหอม
มั่นใจใช้ถุงฮีโร่ ตัวเลือกที่ดีสำหรับทุกคน
เขายังทำงานออกมาได้นะเนี่ย
แล้วเป๊ะมากด้วยนะคะพี่ก้อง
ใช่ครับ ใช่ครับทีนี้นะครับเราก็วิธีการก็คือเราก็ก๊อปครับอาจจะก๊อปตรงนี้ครับแล้วก็ก๊อปเสร็จแล้วเราก็กลับไปที่เจ้า Sora นะครับซึ่ง Sora เนี่ยเราก็อารมณ์ง่ายๆครับเหมือนเราสร้างเหมือนเรา gen วิดีโอครับ
ค่ะ
เราก็ทำเหมือนเดิมครับก็คือเราก็กดบวกแล้วก็เลือกรูปสินค้าของเรานะครับ
เมื่อกี้เนี่ยนะรูปเมื่อกี้นี้
ใช่ครับ จากนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ย Sora เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่ทำวิดีโอได้ยาวนานมากกว่า 10 วินาทีครับ ปกติทั่วไปครับจะประมาณสัก 5 วินาที หรือประมาณสัก 8 วินาทีครับ Sora ปัจจุบันเราสามารถจะเซตได้ว่า duration มี 10 วิ มี 15 วิเมื่อกี้เราบอกว่าบทพูดไม่เกิน 15 วิเลือก 15 วิ คุณจูนบอกว่าขอเป็นแนวตั้งใช่ไหมครับแนวตั้งก็เป็น
ค่ะ
portrait โอ้เลือกได้หมดนะครับ
อื ม
จากนั้นเราก็วาง prompt ครับ
เมื่อกี้เนี่ยนะ
ใช่ครับ แล้วเราก็ไปต้มมาม่า 2 นาทีเสร็จเลย
โล อันนี้เสียตังค์ปะเนี่ย
0 บาทครับ
พี่ก้องคิดเหมือนจูนเลยว่าเสียตังค์ไหม
ไม่ได้ ไปแอบใช้เขาอีกไม่สมัครรายเดือนอีกด้วย สุดยอด
ง่าย
<chuckles>
ง่ายๆครับ จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดจะใช้อย่างประสิทธิภาพเนี่ยก็คือคุณแค่ใช้ Chat GPT ที่เป็นแพ็กเกจปกติเลย 20 เหรียญคือเราใช้มันอยู่ในแพ็กเกจ Chat GPT ปกติที่เราสมัครอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ใช้ได้เลยครับ Sora
แล้วถ้าจ่ายตังค์เราจะได้ advance อะไรขึ้น
ถ้าจ่ายตังค์มันก็จะมีสิ่งอันนี้ต้องบอกว่าที่ demo นี้เป็นเวอร์ชันที่เราเป็นเวอร์ชันชำระเงินนะครับ มันจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า
ค่ะ
Storyboard เข้ามาครับ ก็คือระหว่างรอนะครับ Storyboard คืออะไรโหพี่ก้องคุณจูน
ช็อตหนึ่งช็อตสอง
ผมไม่อยากพูดเลย เออ มันทำให้แบบมันทำช็อตได้ครับ ช็อตแรกเมื่อกี้กำลังตักจ้ากำลังตักเอากี่วิต่อมาปุ๊บ
ค่ะ
มีคนเดินเข้ามา นี่อะไรอ่ะ
อ๋อก็คือทำ
อืม
ถ้าวาง storyboard คือทำเป็น cut เลย
ทำเป็น cut ได้เลยครับ
อ๋อ
ซึ่งเราสามารถจะมาถาม AI ตัวนี้ได้เลยครับว่า งั้นขอเป็นซีนถัดไป แล้วเราก็ซีนถัดไปมา
อา
cut ต่อได้
อ๋อ
สูงสุดทำได้ 25 วินาทีครับ ลองระหว่างรอเรามาลอง storyboard สั้นๆ ดีไหมครับสมมุติเราบอกต่อเลยว่า งั้นขอซีนถัดไป ครับขอเริ่มต่อเลยจากวิที่ 16 ถึง 25ครับ
อ๋อแล้วเราก็ไม่ต้องเขียนอะไรให้เขาเลยเหรอคะแค่นี้ไม่ต้องบอกว่าเราต้องการอะไร
ไม่ต้องแล้วครับ
เราจะได้หนัง30วิ
แค่นี้เลยครับแค่เพราะว่ามันเราคุยกับมันตั้งแต่เมื่อกี้เหมือนเราคุยกับทีมงานนะครับที่เขาอะเมื่อกี้เราคุยแชทไว้ไงมันก็เลยรู้ว่าอ๋อเมื่อกี้เราคุยอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยครับมันก็เลยต่อเลยว่าโอเคจากพี่งวงวันที่1016ถึง25จะเป็นแนว
อ๋อ ค่ะ อืม
UGC ต่อเนื่องนะแล้วก็เดินเราก็เหมือนเดิมครับเราก็มาลองดูก่อนมันละลายง่ายมากเลยค่ะตักน้ำร้อนกลายเป็นน้ำซุปหอมกินต้มสมุนไพรแบบบ้านๆเลยอ่ะสมมตินะครับซึ่งตรงนี้เราไปปรับได้นะแต่ว่าขออนุญาต demo ให้ดูนะครับเราก็ทำแค่นี้ครับก็เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมนะครับทีนี้
เวลาเราก๊อปตรงไหนอะครับ
เราก็จะตั้งแต่ซีนขอโทษทีครับเอาตั้งแต่ซีนนะครับนี้ แล้วก็จนถึงมันจะมีshot plan จนถึง audio แล้วก็จนจบอะครับจนจบถึงตรง มันจะมีคำว่า negative ครับ negative คือพวกแบบไม่เอา มือล้นมือนิ้วเกินหรืออะไรเงี้ยครับที่
อืม
AI มันจะชอบหลอนๆนะครับเราก็จะมีตรง negative นี้มาบล็อกไว้นะฮะนี่นะครับซีน1คือ 15 วิ ซีน2ล่ะซีน2เลยสมมุติผม scene 2 ซีน2ก็เป็นอันนี้นะครับมันเหมือนกับ storyboard ที่เราเซตวินาทีได้เนี่ยครับสรุปสุดท้ายแล้วมันจะไม่เกิน 25 วิตรงนี้เห็นไหมครับ
แล้วซีนสามเราเขียนเองได้ไหม
สมมติซีน ได้ครับพิมพ์เองก็ได้ครับซีน1คือ 6 วิแรกนะ 7ถึง15
ค่ะ
เป็นวิเป็นซีน2คือทำได้หมดทุกอย่างก็คือ storyboard นะครับ แล้วก็เราก็อัปโหลดรูปนะครับ สมมุตินะครับ แสดงว่ารูปแรกจะเป็น start frame ครับว่ามันจะเปิดด้วยรูปนี้นะครับ แล้วมันก็จะ run ไหลต่อได้เลยนะครับ
อืม
ก็ลองกด create ครับ เราไปต้ม Bone Boost รอ
ค่ะ <chuckles>
เพื่อที่จะได้คุณภาพด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีเห็นบอกว่ามันมีคอลลาเจนกี่กรัมนะครับ
5,800 มิลลิกรัมค่ะ
โอ
ต่อ1กระปุกเลย
้ หนึ่งกระปุกก็คือหนึ่งกระปุกนี้ก็คือสำหรับหนึ่งมื้อเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค โอ้ต้องลองละต้องลองละครับพี่ก้องครับ อันแรกออกมาแล้วครับ นี่ครับนี่คืออันแรกครับ
คือเพิ่งลอง Bone Boost ครั้งแรกนะคะ มันเป็นน้ำสต๊อกกระดูกหมูแบบเจลลี่เลยค่ะ กลิ่นหอมมาก ละลายง่าย
อุ้ย
ใส่ทำซุปหรือจิ้ม
มี pack shot ด้วย
กินก็อร่อยอร่อยรู้สึกดีต่อใจเลย
อันนี้เหมือนแบบว่า รีวิวใน TikTok ทำให้เลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อันเนี้ยเนี่ยถ้าปกติจ้างเนี่ยหลายหมื่นอยู่นะคะ
ใช่ใช่ครับไม่รวมถึงเวลาไม่รวมถึงการตัดต่อซึ่งตรงนี้พอเป็นวิดีโอปุ๊บอะเราแค่ทางคุณจูนที่มีทีมงานที่แบบเป็นน้องแบบทำงานอยู่แล้วเขาก็เอาแง่ไป
ค่ะ ค่ะ
cut ใน CapCut เอาไปทำอะไรต่อได้เลยครับหรือ voice over เพิ่มก็ได้ครับ
ค่ะ อืม
จบเลยนะครับสะดวกมากๆครับเนี่ย
ค่ะ
สมมติเราจะปรับคลิปไหนดีเอา
ขอเป็นผู้ชายเกิดแบบเป็นผู้กำกับเงี้ยไม่เอาแล้วอ่ะขอเป็นผู้ชายได้ไหมพี่อยากเป็นผู้ชาย
อ่า ซึ่งถ้าเป็นของจริงก็บันเทิงเลยนะครับเพราะอะไรครับยกกองจ้า
ใช่ <chuckles>
คอใหม่เลยนัดหมายกัน
เออ
เริ่มใหม่นับ
ใหม่นะครับ
เนี่ย
หนึ่ง
หรือไงอยากเป็นผู้ชายเปลี่ยนสีเสื้อซะหน่อยไหม
อ่า
อาค่ะ
ไม่ไหวเออพี่ขอเป็นผู้ชาย
วิธีการคือง่ายมากครับเราก็มันคือ prompt ใช่ไหมครับที่เราใส่ไปว่าเพราะว่ามี character เป็นผู้หญิงเนาะเราก็ไปคุยกับน้องเนี่ย Chat GPT บอกเลยว่า สมมุตินะครับอันนี้พี่วงตั้งชื่อว่าน้องวีน้องวี scene ก่อนหน้านี้ เป็นผู้หญิงแบบนี้ นะครับเราก็พิมพ์ก๊อปแบบก๊อปไอ้ที่มันให้มาใช่ไหมครับแล้วเราก็ไปบอกมันว่าก็จะ
เหมือนคุยกับเพื่อนเลยนะ
คุยกับเพื่อนเลยแล้วก็บอกว่าพี่อยาก เปลี่ยนอ่ะให้คุณจูนลองทำ character ครับว่าอยากจะเป็นแบบหนุ่มๆอะ
ค่ะ อยากได้เป็นผู้ชายที่กำลังจะไปออกกำลังกายเข้ายิมอะค่ะ
ไปออกกำลังกายเข้ายิมอ่ะสมมติปกติอยากให้ผู้ชายสักอายุเท่าไหร่ดีครับแบบวัยเท่าไหร่ดี
ไว้พี่ก้องเลยค่ะ
วัย
<chuckles>
29
29อ่ะ29 ปี
<laughs>
หน้าตาดีไหมหน้าตาดี
หน้าตาดี
กำลังจะออกไปเข้ายิมนะครับ
เออ
แค่นี้เลยครับแล้วกด
เอาเสื้อสีเหลืองมาเสื้อสีเหลือง
เอาเสื้อสีเหลืองอ่ะเสื้ออ่ะแล้ว
อา
เออ
ปรับสักครู่หนึ่งอ่ะแล้วปรับอ่ะแล้วก็บอกว่าเอาเสื้อสีเหลืองด้วยนะครับเดี๋ยวรอ
สีอะไรแบรนด์สีอะไร
แบรนด์สีส้มค่ะ
แบรนด์สีส้มนะแบรนด์สีส้ม
หน้าตาดี เอาชุดแบบไหนชุดออกกำลังกายหรือเป็นชุดเสื้อเชิ้ตหรือเสื้อ
ชุดออกกำลังกายที่มีกล้ามด้วยอย่างงี้ได้ไหมคะ
ชุด โอเคครับได้เลย
<chuckles>
ชุดออกกำลังกายสีส้มมีกล้าม
นี่นะถ้านึกภาพนะสมมุติไปถ่ายจริงแล้วบอก
นิดนิด
ค่ะ
production house บอกว่าไม่เอาแล้วไม่ชอบแล้วอยากได้เป็นผู้ชายแทน
ค่ะ
โดนไหม
โดนค่ะ
โดนอะไรบ้าง
โดนด่าพ่อล่อแม่แน่นอนค่ะ
<laughs> แต่นี่น้องวีไม่ว่าอะไรเลย
ไม่ว่างอะไรเลยครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับทุกคนในเดี๋ยวใครในเข้าไปใน Open Chat นะน้องวีนี่เริ่มต้นใช้ฟรีนะครับเพราะว่าเป็น Custom GPT ที่พี่หมูว่าตั้งใจทำให้ทุกคนครับก็
อืม
แม้ว่าจะเป็น free version หรืออะไรสามารถจะลองคุยได้เลยนะครับไม่เสียเงินนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่งวงจะฝากไว้ที่ Open Chat นะครับถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปที่ Open Chat เดี๋ยวเราขออนุญาตแนบลิงก์เอาไว้ให้
ได้เลย
QR Code ไว้ด้วย
มาแล้วมาแล้วนะครับนี่ถ้าเกิดเราอ่าน scene เป็น Modern Condo Kitchen Man Thai Fit Clean Cut Clean Cut Slightly Muscular Arm ด้วยนะครับโอ้ยอยากจะเห็นจริงๆเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอารูปแล้วก็วาง ใช่ไหมครับ แล้วกดส่ง
แค่เนี้ย
แค่นี้ครับแล้วก็ไป squat แป๊บหนึ่งกลับมาได้ละ
โอ้
โหดค่ะจะมีคำถามค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าอยากได้เป็นเรากับน้ำซุปอย่างเงี้ยสามารถทำได้ไหมคะ
ครับ ทำได้ครับ
อืม
ก็คือแต่ต้องบอกก่อนว่าตัว Sora ตอนนี้ครับสิ่งที่เขา
ค่ะ
concern มากๆเลยเพราะว่า Sora ของ ChatGPT เนี่ยเขาออกมาหลังเนอะดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องออกมาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไรสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ Sora 2 ถ้ามันเข้าไทยแล้วนะครับ เราสมมติคุณจูนสามารถเอาหน้าตัวเองเข้าไปในแบบได้เลยครับเป็นหน้าคุณจูนเลยนะครับแต่ว่าจะต้องทำในมือถือเพราะว่าเดี๋ยวตอนใช้ในมือถือเนี่ยมันจะต้องแบบมีการแบบเหมือนกับ
ค่ะ อืม ค่ะ
Face ID ตอนแรกเพื่อแบบหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วพูดครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่างอันนึงให้ดูนะครับจะ
อืม ค่ะ
ได้เห็นครับผมเอาตัวผมเองกับโคลนออกไปแล้วนะครับเป็นตัวนี้ครับ
อ๋อ เลิศมากค่ะ
ซึ่งมันเป็นการป้องกันไงว่าไม่มีใครสามารถเอาหน้าคุณจูนจริงๆไปใช้ได้เฉพาะฉันเพราะว่าตอนเราใช้ในมือถือมันจะมีการแบบ
<chuckles> ค่ะ
tracking เพื่อ verify ว่าเป็นตัวเองอะไรเงี้ยครับพี่ก้องก็ทำได้เหมือนกันนะครับ
อ๋อ เพราะเขากลัวที่จะเอาลิขสิทธิ์ละเมิดลิขสิทธิ์เดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเป็นอะไรที่แบบเจ๋งมากก่อนหน้านี้มันจะแบบเราเอาแค่รูปไปแล้วมันก็ทำได้เลยอะไรเงี้ยอันเนี้ยไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตตัวอย่างครับผมก็เอาหน้าพี่หวงอ่ะมาทำถ่ายชุดตอนนอนครับมันดันเอานี่มาให้ด้วย
ตัวใหม่สีส้มทองแดงครับกว่าจะได้มารอนานมากเลย
ครับนี่ครับด้านหลังกล้องใหญ่ขึ้นด้วยจับแล้วรู้สึกหนัก
นี่หมายว่าวันนี้เราสามารถเอาหน้าตัวเองอะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว iPhone 17 Pro Max ตัวใหม่สีส้มทองแดงครับกว่าจะได้มารอนาน
มาทำได้เลยครับ
ดีมากค่ะ
มากเลย
เนี่ยครับนี่คือหน้าแบบมันเหมือนมากครับ
นี่ครับด้านหลังกล้องใหญ่ขึ้นด้วยจับแล้วรู้สึกหนัก
อืม
อ๋อ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา
พี่ก้องก็ทำได้ Bone Boost เมื่อกี้นะครับว่าหนุ่มนักกล้ามเรามีทั้ง storyboard ด้วยแล้วเรามีทั้งหนุ่มนักกล้ามด้วยนะครับเรามาดูว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดู
จูนลูกค้าเรื่องเยอะเด็กถ่ายมา เป็นผู้หญิง
อันนี้ก่อน
ครั้งแรกเลยค่ะ
จะเปลี่ยนเป็นผู้ชาย
อันนี้เป็น storyboard
เพิ่งลอง Bone Boost ครั้งแรกเลยค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำสต๊อกกระดูกหมูแบบเจลลี่ กลิ่นหอมมาก เวลาอยากกินอะไรง่ายๆแค่ตักแบบนี้ได้เลย
เหมือนมากพี่ก้อง <chuckles>
อร่อยละลายง่าย ใส่ทำซุป หรือจะจิ้มกินแบบนี้ก็อร่อยรู้สึกดี ต่อใจมากค่ะ มันละลายง่ายมากเลยค่ะ แค่ตักใส่น้ำร้อนก็กลายเป็นน้ำซุปหอมๆได้ กลิ่นหมูต้มสมุนไพรแบบบ้านๆเลย
ตายแล้วเห็นไหมครับ
เป๊ะมากค่ะ
ค่ะ
นี่ได้หนัง30 วินาที
ใช่ครับ
ค่ะ
นี่แล้วเนี่ยนักหนุ่มนักกีฬามาแล้วครับมา
ครับ Bone Broth ของเข้ายิม ผมจะกิน Bone Boost เจลลี่แบบนี้ ร้อนสำหรับศิษย์ของครูนะครับ มันหอมหมูอ่อนๆ แล้วก็ให้พลังดี
หมูอ้อนๆค่ะ
ไม่หนักท้องด้วย รอมาใส่เราบอกว่ามอนคอฮอนแล้วครับ แล้วก็แฟบ Bone Broth ของเข้า
คืออย่างที่บอกครับว่าตอนนี้ข้อสังเกตเดียวคือพอดีมาเป็นภาษาไทยปุ๊บอะ AI มันก็จะมีความงงนิดนึงครับดังนั้นง่ายมากครับเราอาจจะ voice over เข้าไปจบแล้วเพราะว่าหน้าคนมันเป๊ะมากอยู่แล้วนะครับหรือถ้าเราไม่พอใจแล้วก็
อืม ค่ะ
gen ใหม่อีกรอบนึงก็ได้ครับ
อืม
ครับ
ซึ่งปัจจุบันครับทุกคนสามารถ gen ฟรีได้วันละ30คลิปไม่เสียเงินเลยครับ
อื้อ
30คลิปไม่
อย่าง
ฮือ
เสียเงินเป็นไงบ้างครับ
เงี้ยครับ
อยู่ได้ 1เดือนเลยนะคะ30คลิป <chuckles>
ได้ วันละคลิปได้1เดือน
ให้น้องเขานั่ง gen 30คลิปอะครับ เท่ากับเดือนละ1,000คลิป
โอ
ใช่ไหมค้รับแล้วเราก็เอาฟุตมารวมมันคือวิดีโอเนอะนะมันเอาฟุตเอาหน้านี้คัดชนนั้นโอ้โหบอกเลยว่าประหยัดมากๆเลยครับคุณจูนพี่ก้อง
สุดๆค่ะสุดๆค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับทุกๆแบรนด์และสำหรับเจ้าของแบรนด์ที่อยากจะเติบโต
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับได้ฟังจากพี่
มีความรู้มากๆเลยค่ะแล้วก็น่าสนใจมากๆอยากจะเรียน AI ต่อ <laughs> ต่อเลยพี่ก้อง
ถ้าคุณขอคุณได้ทันทีครับตอนนี้เราและพี่งวงเปิดคอร์สครับ AI Angel สำหรับเจ้าของแบรนด์เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดเอาไว้นะฮะหรือซื้อตั๋วได้ข้างหน้าเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาต booking ก่อนเลยค่ะ
ครับ
และนี่นะครับคือ AI Angel นะครับทูตสื่อ AI ของเรานะครับใครมีคำถามหรืออยากจะมานั่งตรงนี้นะครับก็ส่งมาครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันให้พี่งวงสอนพวกเราและเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับวันนี้ AI Angel ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกัน EP หน้าครับ